นี่ก็มาเกือบถึงยอดแล้วนะคะ แต่ไปถึงยอดเราคงไปไม่ไหวอะค่ะ เอาแค่นี้พอแล้วกันเนาะ ดูบรรยากาศรอบๆกันนะคะ วันนี้แดดไม่ค่อยออกนะคะ ถ้าแดดออกจะฟินมากกว่านี้นะคะ ตรงนี้เหมือนหมอกเยอะมากค่ะ แต่ว่าเป็นหมอกควันนะคะ อากาศครึ้มๆเหมือนฝนจะตก ด้านโน้นจะเป็นฝั่งทะเลนะคะ ขวามือเรา ซ้ายมือเราก็จะเป็นอาคารเยอะมากค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเคเบิลคาร์นะคะ กระเช้าที่เราข้ามขึ้นมานั่นเอง เราเหลืออีกครึ่งทางนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่กับยอดเขาเลยค่ะ แต่ไปไม่ถึงนะคะ นู่นไกลมากนะคะ กระเช้านี้ ถ้าสีขาวจะสองหมื่นเจ็ดนะคะ สีแดงนี่คือพื้นมองไม่เห็นนะคะ จะอยู่แค่สองหมื่นหนึ่ง มันเตะเตะเล่นกันนะคะ อากาศก็พอได้นะคะ แต่ว่าถ้าแดดออกคงจะดีกว่านี้ค่ะ แบตเตอรี่ก็ไม่ค่อยเอื้ออำนวยเลยค่ะ แบตหมด ไปแล้ว ด้านนี้ก็สวยนะคะ ด้านนี้เป็นด้านหลังค่ะ ที่เราผ่านเขามานะคะ ว้าว เราผ่านเขามาทั้งสองลูกนะคะ ทุกๆคน ใครมาอย่าลืมมาแวะนะคะ ฟินมากค่ะ ว้าว สูงมากนะคะ เห็นแล้วไม่กลัวความสูงเลยค่ะ เผื่อเพื่อนๆไม่ได้ค่อยมานะคะ เราก็จะเอาวิวสวยๆมาฝากกันค่ะ สงสัยเราจะต้องลงตรงนี้แน่เลย อุ้ยมีอะไรให้เราชมบ้างนะคะเนี่ย เหมือนมันมืดมากอะค่ะ คงไม่มีอะไรให้เราชมแล้วนะคะ ว่าถ้ามากลางวันคงจะได้เดินสะพานตรงนู้นด้วยนะคะ บรรยากาศน่าจิบกาแฟมากเลยค่ะ อยากนอนนี่สักหนึ่งคืนนะคะ พรุ่งนี้เช้าถึงกลับ ได้ไหมเนาะ <laughs> ไม่เป็นไร วันหน้าเราไปเตะเตร่ใกล้ๆบ้านเราแล้วกันนะคะเนาะ โอ้ยอากาศมันเย็นมากเลยค่ะทุกๆคน ว้าว นู่นมันสูงมากเลยนะคะ ว้าว มันไกลมากเลยนะคะ อุ้ยเขาสวยมากเลยค่ะ ว้าว เหมือนเราได้เดินขึ้นเขาเลยนะคะ แต่ว่าเราไม่ต้องเดินค่ะ เราใช้ลิฟต์ข้ามไปนะคะ เราขึ้นกระเช้าค่ะ นู่นด้านโน้นก็จะเป็นฝั่งทะเลนะคะ ว้าว เขาสวยมากค่ะ หินก้อนใหญ่มากเลยนะคะ ตอนนี้เราจะไปอยู่ใกล้ๆยอดเขาแล้ว ว้าว ไอหมอกมันจะอยู่บนเขาเลยนะคะ มาชมรอบเมืองมกโพกันค่ะ เสียดายนะคะ เรามาค่ำไปนิดนึง ว้าว แต่ฟินเวอร์ไปเลยค่ะ ดูบนยอดเขานะคะ มีไอหมอกเลยนะคะ ไฟแวบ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 นี่คือลิฟต์กระเช้าข้ามเขานะคะ นู้นด้านฝั่งนู้นก็จะเป็นทะเลค่ะ ว้ามีความเพลินมากค่ะ ค่ากระเช้าก็ไปกลับก็สองหมื่นเองนะคะ ไม่แพงเลย อืม ยอดเขายอดนี้สิคะ เราไม่ต้องเดินเองนะคะ <laughs> เราก็มาชมได้ ถ้าเดินคงจะเหนื่อยมากนะคะ มีทางขึ้นด้วยนะคะ เรากำลังขึ้นลิฟต์แล้วนะคะ มาชมรอบเมืองของมกโพจ้ะ